ครั้งก่อนแซนเล่นรูบิกแบบเก้าคูณเก้าไปแล้วนะคะ ใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ วันนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่ารูบิกแบบ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด แซนจะใช้เวลาเท่าไหร่ เต้น อ่ะ ไป ผ่านไป สี่สิบสอง นาที กับรูบิก สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้ทำไปแล้ว หน้าสีขาว สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีส้ม สีแดงนะคะ เหลืออีกสองสี สตาร์ทต่อ เย้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน แซนใช้เวลาไปทั้งหมดนะคะ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบหก นาที ห้าสิบห้า วินาทีค่ะ เย้ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเนาะ <laughs> ถ้าใครอยากเล่นเป็นนะคะ ลองไปหัดฝึกเล่นรูบิกแบบ สี่คูณสี่ และ ห้าคูณห้า ก่อนนะคะ ถ้าสามารถเล่นรูบิกแบบ สี่คูณสี่ และ ห้าคูณห้า ได้นะคะ ก็จะสามารถเล่น เจ็ดคูณเจ็ด เก้าคูณเก้า แล้วก็ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด แบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ ลองไปหัดเล่นกันดูนะ